เจริญพรท่านญาติโยม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ เป็นวันธรรมสวนะ วันพระ ท่านญาติโยมก็มาพร้อมกันนะ หน้าองค์พระปฏิมากร ได้กล่าวคำ นมัสการนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และไหว้พระสวดมนต์ เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ บัดนี้ เป็นเวลาที่เราจะได้ฟังธรรมะ ในแนว นานาสารธรรม ตามที่ธรรมะลอยลม ได้นำเสนอมาตลอด การฟังธรรมะนี้ ก็เพื่อที่จะ นำความจริงมาพูดมาคุยกัน เพราะความจริง ที่เราจะคุยกันนั้น ก็คือความจริงโดยธรรมชาติ ธรรมชาติของคนเหล่านี้ มีหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ว่าเพราะอะไรเราเรายังไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด ที่เราจึงเกิดมา เราเกิดมาจากอะไร เราเกิดมาทำไมเราจึงต้องเกิด ลักษณะนี้ ก็มีถกเถียงกันอยู่บ้างแต่ก็ อาตมาจะกล่าวสักเล็กน้อยว่าการที่คนเราต้อง เกิดมานั้นก็เพราะว่าเราเกิดมาจากความไม่รู้ คำว่าไม่รู้ไม่รู้ในอะไร ไม่รู้ในอริยสัจธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จึงต้อง ตกอยู่ใน สังสารวัฏเวียนว่ายตายเกิด อยู่พันปีแสนปีล้านปี ชั่วกับชั่วกัน มาตลอดก็เพราะความไม่รู้ของเรา แต่ถ้าเราไม่ต้องการเกิดเราก็ต้องรู้ในอริยสัจธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อะไรเป็นเหตุปัจจัยทำให้ทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นจากอะไรอะไรไปดับทุกข์ เมื่อดับทุกข์แล้ว ผลของการดับทุกข์นั้นจะดับอย่างไร ลักษณะเช่นนี้ อาตมาจะได้พูด แบบ ธรรมดาธรรมดาเพื่อญาติโยม ได้เข้าใจเราไม่ต้องยกบทบาลีอะไรมากมาย เพราะเราจะยกบทพระบาลีคาถามาตั้ง กันนิดหน่อยแต่ว่าถ้าตั้งมากไปเราก็ไม่เข้าใจก็ต้องมาแปลกันอยู่อีก ความเข้าใจเราเป็นคนไทยก็พูดแบบไทยๆภาษาไทยนี่แหละ บาลีเป็นภาษาสมัยก่อนครั้งพุทธกาลชมพูทวีป ที่ใช้ในสมัยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังพระชนชีพอยู่ ใช้เทศนา พระปริตรที่สวดกันทุกวันที่บอกว่าพุทธวจนะบ้าง ที่บอกว่ามาจากพระไตรปิฎกบ้างอะไรต่างๆนานานี่เป็นคำเทศนาที่พระเจ้าทรงพร่ำสั่งสอน เวไนยกรสัตว์โลกทั้งหลาย ท่านทรงสอนด้วยเป็นพระสูตรพระสูตรไว้ สูตรนี้ว่าด้วยเรื่องอะไร สูตรนี้ว่าด้วยเรื่อง ศีล ว่าด้วยทานว่าด้วยปัญญา ว่าด้วยขันติว่าด้วยวิริยะความเพียร ว่าด้วยความไม่ประมาท ว่าด้วยการเสียสละ ว่าด้วยการฝึกฝนจิตว่าด้วยการปล่อยวางก็แล้วแต่ ที่พระองค์จะทรงหยิบยกขึ้นมา แต่สำหรับวันนี้ อาตมาได้ตั้งกระทู้ว่าการที่คนเราได้เกิดมาเพราะว่าเราไม่รู้ คนไม่รู้ก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ชั่วกับชั่วกันเวียนไปเวียนมาเวียนเกิดดับเกิดดับเกิดดับแล้วก็อยู่ลักษณะเช่นนี้ไม่มีทางออก แต่ถ้าเรารู้ในอริยสัจธรรมของพระพุทธเจ้า เรารู้ในศีลสมาธิปัญญา เราก็จะเดินบนถนนเส้น ของกุศลธรรม นำไปสู่ความสว่าง นำไปสู่ความแจ้งนำไปสู่ความรู้ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่การรักษาศีล การรักษาศีลก็คือการเว้นจากการไม่ ทำลาย บุคคลอื่นทางทางกายในสามอย่าง คือการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้ปิดปง แต่ให้ประกอบด้วยเมตตาและปราณีสงสาร เอื้อเฟื้อและเผื่อแผ่ เราไม่ละโมบโลภมากอยากได้ของคนอื่นเขา มาเป็นของตัวเองด้วยอาการลักขโมย แต่ให้ประกอบด้วย ถือสันโดษมักน้อยสันโดษ พอใจยินดีในสิ่งที่ตนเองมี เฉพาะตัวเฉพาะตน ไม่เป็นคนโลภมากเพราะความโลภเนี่ย มันทำให้คน มีความทุกข์ ถ้าโลภมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้น เพราะจิตใจมันกระโวยกระวนกระวายต้องการจะได้นั้นมาบางคนมีเยอะแล้วว่ายังไม่พอ บางคนมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ไม่พอยังหลงอยู่ในอำนาจยังหลงอยู่ใน ตัวตำแหน่งหน้าที่การงานยังหลงอยู่ เพราะพวกเหล่านี้ไม่รู้ทั้งนั้นแหละ รู้ก็รู้อย่างอื่น จบปริญญาโทจบปริญญาเอกเป็นศาสตราจารย์เป็นอะไรก็แล้วแต่แหละเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรก็แล้วแต่รู้มีปัญญารอบรู้เพียง ภูมิปัญญาเพื่อที่จะนำมา ประกอบอาชีพสำหรับแต่ละสาขานั้นๆเช่นรู้หลักรัฐศาสตร์รู้หลักนิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์ รู้หลักเหล่านี้เทคโนโลยีเหล่านี้ก็เพื่อมาประกอบอาชีพเท่านั้น แต่คำว่ารู้ในพระพุทธศาสนารู้ในอริยสัจธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น คือรู้ในเรื่อง สิ่งที่ มันเป็นอนิจจัง ทุกขังและอนัตตารู้เพื่อปล่อยวาง ไม่ใช่รู้เพื่อเอาไม่ใช่รู้เพื่อเก็บไม่ใช่รู้เพื่อสะสม รู้แล้วต้องปล่อยวาง แต่ทางโลกนี่เขารู้เขารู้เพื่อเก็บเขารู้เพื่อสะสมเขารู้แล้วก็ รู้แล้วถ้าไม่ได้อย่างใจ ก็หาคนละวิธีโกงหาวิธีฉ้อหาวิธีเอารัดเอาเปรียบ ให้ได้มาเป็นประโยชน์แก่ตน คนที่ทำอะไรที่สุจริตไม่หวังประโยชน์ตอบแทนเนี่ยมีน้อยในสังคมโลกนี้ ทุกคนก็หวังเพื่อประโยชน์อย่างนั้นแหละ หวังได้แต่ประโยชน์นั้นต้องได้มาจากสุจริต ไม่ใช่ได้มาจากการทุจริตไม่ใช่มาจากการเอารัดเอาเปรียบสังคม สิ่งที่จะได้มาต้องได้มาโดยสุจริตจึงจะไม่เป็นจัดเป็นความโลภ เพราะสิ่งที่เป็น สุจริตนี้จะไม่เป็นความโลภเพราะมันได้มาด้วยกำลังกายกำลังใจกำลัง แรงของเราที่สะสมมาแล้วก็เป็นทรัพย์สมบัติของเราไอ้อย่างนี้ได้แต่ไอ้การที่ได้มาโดยเอารัดเอาเปรียบสังคม ใช้กฎหมายรองรับการแสวงหาเงินทองใช้เศษเล็กเศษน้อย พยายามตั้งกระทู้หาเงินหาทองสะสม แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเจริญขึ้นมันโกงได้ง่าย โกง โกงคนจนกินเลือดปูเนี่ยไม่เกิดประโยชน์อะไร มีแต่บาปมีแต่กรรม ก็เพราะว่าเขาไม่รู้เนี่ย ว่าได้มาแล้วจะเอาไปทำไมบางคนมีเยอะแยะเนี่ย คนเราเนี่ยนะโยม กินแค่อิ่มเดียวนั่นแหละนอนก็แค่ตื่นเดียวนั่นแหละนอกนั้นที่เหลืออยู่เนี่ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไร มันมากมายไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแต่คนไม่รู้จักพอ คนบางคนนะไม่ใช่ทุกคนคนบางคนไม่รู้จักพอพอไม่รู้จักพอมันก็เกิดทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นมันก็เวทนากินไม่ได้นอนไม่หลับถ้ามันเกิดมากลง ถ้ามันเกิด อยากได้มากขึ้นมากขึ้นพอไม่ได้แล้วก็บันดาลโทสะ บันดาลโทสะก็ลุแก่อำนาจ ไปกระทำการที่ไม่ถูกต้อง ไปจนติดคุกติดตารางมันเยอะแยะก็เพราะความโลภตัวเดียวนี่แหละ โลโภธัมมานังปริปันโถความโลภเป็นอันตรายแก่ผู้หวังความเจริญในธรรม ผู้หวังเจริญในชีวิต จะต้อง ปราศจากความโลภที่เกินกำลังพอดี ความโลภมันมีทุกคนนะแต่ท่านพอดีเท่านั้นเอง ให้มันพอดีพองามพอเหมาะพอเจาะ ถ้าเราไปทำให้มันมากเกินเนี่ยมันก็ทำให้เป็นทุกข์ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาทำอะไรเขาก็คิดว่า คนอื่นนั้นไม่รู้คิดว่าคนอื่นเขาโง่เขลาเบาปัญญา เดี๋ยวนี้ความรู้ความรู้สึกมันรู้ด้วยใจมันเห็นด้วยสายตามันสัมผัสด้วยใจเนี่ยสัมผัสนึกออกเห็นด้วยสายตามองเห็น นโยบายต่างๆมีโยมคนหนึ่ง ถามว่าทำไม ตามหลักพุทธศาสนา ว่า ทำบุญแล้วให้ปล่อยวางไม่ให้สะสมแล้วทำไมอ่ะจะต้องอธิษฐานขอ อธิษฐานขอ นั่นขอนี่ปรารถนานั่นปรารถนานี่ อาตมาก็เลยตอบไปว่า พวกคุณเนี่ยทำงานต่างๆนักวิชาการก็ดีนักบริหารก็ดีผู้จะบริหารประเทศชาติบ้านเมือง เมื่อได้ตั้งรัฐบาลครบแล้วก็ ไป ปฏิญาณ ต่อหน้า พระเจ้าอยู่หัวแล้ว ก็นำเข้ามาแถลงการนโยบายต่อรัฐสภา ว่าตัวเองจะทำอะไรทำอะไรทำอะไรก็เพื่อที่จะ ได้งบประมาณมา ถ้าเราไม่มีโครงสร้างไม่มีจุดหมายไม่มีนโยบายเราจะเอาเงินมาใช้ได้ไง คนเราก็เหมือนกันการทำบุญต้องมีจุดประสงค์ว่าเราจะทำเพื่ออะไร พอเรามีจุดหมายปลายทางจะทำเพื่ออะไรเนี่ยมันก็จะเดินได้ตรง อันนี้ไม่ต่างกันนะไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นการอธิษฐานบารมีแม้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีศีลบารมี เนกขัมมะบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมีไอ้สัจจะเนี่ยตัวสำคัญนัก สัจจะเนี่ยนะ จะทำการใดต้องมีสัจจะในตัวในตนให้เป็นคำสัตย์ คิดอย่างไรก็กระทำอย่างนั้น คิดดีก็ต้องทำดีพูดดี โดยสุจริตสะอาดผ่องแผ้ว ถ้ามิฉะนั้นเนี่ยคนไม่มีสัจจะเนี่ยทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จหรอก เพราะสัจจะเนี่ย สร้างฐานะคนได้ ทำให้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตคนก็ได้ เพราะว่าสัจจะตัวเดียวเนี่ย ยกตัวอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระประสงค์ที่จะออกทรงพระผนวช แสวงหาวิโมกขธรรมวิมุตติสุข พระองค์ตั้งปณิธานว่า ต้องทำให้ได้ทำให้สำเร็จพระองค์ก็ตั้งปณิธานแล้วก็ทำสำเร็จสมความปรารถนาจนได้บรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระองค์มีวัตถุประสงค์ ในสัจจะว่า จะต้องนำพระธรรมนี้ไปประกาศ ให้ สัตว์โลกทั้งหลาย ได้รู้ความจริงที่พระองค์ตรัสรู้แม้ธรรมะ ในอภิธรรมนี่ละเอียดนักยากที่จะ สาธยายให้ ผู้อื่นเข้าใจได้ได้ได้ง่ายๆแต่พระองค์ก็พยายามนำ ธรรมะไว้สามระดับ ระดับต้น คือทั่วไประดับกลาง และระดับสูงสุดก็คือปรมัตถธรรม ปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผลและนิพพานเข้าสู่นิพพาน แต่ชนชั้นธรรมดาก็ถือในแนวปฏิบัติคือ ทานศีลภาวนา บำเพ็ญทานการกุศล เป็น จัดเข้าในอามิสวัตถุอามิสทาน ก็มีดอกไม้วัตถุสิ่งของต่างๆที่โยมทำทำกันอยู่นั่นแหละอาหาร หวานข้าวปัจจัยจตุปัจจัยทั้งสี่ เป็นเครื่องอาศัยของบรรพชิตที่อยู่ โยมทำกันอยู่แล้ว แล้วสูงไปกว่านั้นก็คือศีลการรักษาศีลเว้นวรรคต่อการทำชั่วที่ได้กล่าวไว้แล้วข้างต้นเมื่อกี้ว่า ทำผิดทางกายมีสามอย่างทำผิดวาจานั้นสี่อย่าง คือไม่ผิดจากการพูดเท็จ พูดเท็จพูดสอดเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบคาย ไอ้นี้ไอ้คำพูดเนี่ย มันสร้างทำความ ระหองระแหงกันได้ อย่างข่าวสารนักการเมืองทั้งหลายอะเพียงคำพูดนิดๆหน่อยๆก็เข้าใจผิดกันแล้วก็เกิดมาทะเลาะกันโชว์กัน action กันอวดกัน ก็เป็นเรื่องที่ น่าขบขันดี วันดีกันก็ดีกัน วันทำอะไรไม่พอใจกันก็ลบกัน ด่ากันทะเลาะกันเนี่ยวิสัยของคนที่ไม่มีมโนธรรม ไม่มีคุณธรรมในจิตใจความอ่อนแอของจิตจึงหวั่นไหวได้ง่าย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าต้องฝึก พระธรรมปฏิบัติธรรมให้จิตใจแข็งแรงไม่ให้ฟุ้งซ่านได้ง่ายไม่ให้หวั่นไหวในกระแสที่เกิดขึ้น ถ้าเรามีพระธรรมมากรักษาจิตใจได้มากเราก็จะมั่นคงได้มากและหวั่นไม่หวั่นไหวการที่เราไม่มีพระธรรมรักษาจิตใจเนี่ยมันทำให้เราหวั่นไหวพอได้อะไรมากระทบกันหน่อยถ้าถูกใจแล้วก็ ล่าเริงอะไรก็ได้แต่วันใดที่ โสตประสาทของตนไปได้สดับเสียงที่ไม่พอใจสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถึงไม่ถูกใจก็เกิดอารมณ์โทสะจริตขึ้นแล้วก็โวยวายเขาเรียกว่าหวั่นไหวไปตามกระแส ที่ตัวเองปรุงแต่งว่าคำพูดนั้นเป็นอย่างนั้นต้องปรุงแต่งอย่างนั้นปรุงแต่งอย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้อันที่จริงอะนะ ไอ้สิ่งใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราปัจจัยเราปฏิเสธว่าไม่รับในสิ่งนั้น มันก็น่าจะเป็นมงคล เพราะเราเหมือนกับนกแก้วนกขุนทองมันไม่รู้เรื่องที่เราพูดอะไร แม้มันจะพูดภาษาคนได้ ภาษาคำพูดได้แต่มันไม่รู้ความหมายมันก็ไม่รู้เรื่องอะไร มันก็ไม่เป็นทุกข์แต่คนเราเนี่ยไปปรุงแต่ง ปรุงแต่งเพื่อที่จะนำ เหตุผลมาทะเลาะกัน มาเอาชนะกัน อันที่จริงเนี่ย ชนะบุคคลอื่นนั้นไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงนะ คนเราถ้าจะชนะแล้วต้องชนะใจตนเองไม่ให้กระทำชั่ว ไม่ประพฤติชั่วไม่ประพฤติดังบุคคลผู้อื่นที่เขาก็ทำกับเรา เขาทำไม่ดีมาเราก็วางเฉยเราก็เฉยซะมันก็จบไปแล้วนะ โบราณก็บอกว่า ถ้า เราไปสนใจทุกอย่าง ตามกระแสเราก็เป็นทุกข์ เราหัดฟังแล้ววางฝักฟังแล้วปล่อย ได้ยินแล้วก็ปล่อยไป อย่าไปปรุงแต่งมันเพราะความปรุงแต่งเนี่ยมันทำให้เกิดทุกขเวทนาทำให้ลงนรกยังเป็นๆก็ได้นะเพราะกินไม่ได้นอนไม่หลับนี่ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละ มันทำให้คนเป็นทุกข์ เพราะว่าคนไม่มีศีล ถ้าคนมีศีล ก็จะ ไม่กระทำการใดที่ มันผิดผิด ส่วน คนที่ทำผิดศีลทางใจเนี่ยมันก็มีอยู่สามอย่างนะ เรียกว่าคิดอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทปองร้ายเห็นผิดจากทำนองคองธรรม อันนี้เป็นสำคัญเจ้ะไอ้เห็นผิดจากทำนองธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าบุญบาป นรกสวรรค์ แต่คนเดี๋ยวนี้เขาไม่เชื่อนี่เขาถาม เขาถามอาตมาว่านรกมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหม โลกนี้มีไหมโลกหน้ามีไหม ทำดีทำไมต้องอ้อนวอนต้องสวดนั่นสวดนี่ อาตมาก็พูดให้ฟังว่า นรกสวรรค์นั่นน่ะ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจอันนี้เมืองมนุษย์ แต่ไปในปรโลกนั่นน่ะนรกคือขุมที่ทรมานสัตว์นรก อันนี้ ก็ไม่มีใครเคยไปมาหรอกนะแต่ถ้าตาม คำสอนของพระพุทธเจ้า เราต้องเชื่อพระพุทธเจ้า เพราะเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องเชื่อคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลที่จะ เจริญ จะแจ้งจะเกิดปัญญาได้ จะต้องไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าไม่สงสัยในพระธรรมคำสอนพระเจ้าและไม่สงสัยในพระอริยสงฆ์ผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา มาเป็นหลายพันปี เราจะต้องมั่นคงในคุณของพระรัตนตรัย เชื่อในคุณของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ทรงมี พระธรรม พระธรรมถึง สี่หมื่นสองพัน ข้อ แล้วก็มี พระ วินัยปิฎกสองหมื่น หนึ่งพันพระสุตตันตปิฎกสองหมื่นหนึ่งพัน รวมแล้วแปดหมื่นสี่พันข้อ เพราะฉะนั้น พระธรรมเหล่านี้มาจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระพุทธตรัสรู้โดยความจริงในอริยสัจสี่ที่กล่าวไว้แล้วเนี่ย พอเรารู้ว่าและพระองค์ทรงมีพระปัญญาเลิศล้ำ มีพระกรุณาที่บริสุทธิ์ มีพระปัญญามีพระกรุณาและมีพระบริสุทธิ์ ที่ ตั้งพระทัย จะประทาน คำสั่งสอนแด่ทุกชนชั้นให้รู้แจ้งเห็นจริงในความเป็นจริงเพื่อนำมาดำเนินชีวิตให้ปราศจากโทษ พระปัญญาคุณก็ดีพระบริสุทธิ์ที่คุณก็ดีพระ กรุณาคุณก็ดีทั้งสามนี้เป็นคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ไม่ได้ทรงให้ยึดมั่นถือมั่นในพระองค์ แต่พระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่าใดก็ดีธรรมเหล่าใดก็ดี วินัยเหล่าใดก็ตาม วินัยที่บัญญัติแล้วธรรมที่บัญญัติไปแล้วนั่นคือตัวพระพุทธศาสนา เราจะไม่ได้แต่งตั้งใครเป็นตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมวินัยนั่นแลเป็นตัวพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าพระองค์ก็เคารพพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยก็คือพระพุทธศาสนา บุคคลเหล่าใดไม่ปฏิบัติตามพระวินัยก็คือศีล พระธรรมก็คือข้อปฏิบัติผ่อนปลน ทั้งสองอย่างคนมีศีลคนมีหลักปฏิบัติ ก็ย่อมจะทำให้งดงามทำให้ หนักแน่น ทำให้ตั้งอยู่ได้ คนที่ไม่เคารพต่อพระธรรมวินัย ก็ถือว่า อยู่ใน บริษัท พระภิกษุหรืออุบาสกอุบาสิกาได้ยาก เพราะอุบาสกอุบาสิกา ก็เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าตั้งไว้พุทธศาสนาพระพุทธเจ้าวางไว้เมื่อประกาศพุทธศาสนาชัดเจนแล้วก็ทรงตั้งพุทธบริษัททั้งสี่เหล่า หนึ่ง ภิกษุสองภิกษุณีหมดไปตามพระธรรมวินัยไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ส่วนอุบาสกก็ โยมผู้ชายพูดถึงพระรัตนะพูดถึงพระรัตนตรัยมีไตรสรณคมเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง โยมผู้หญิงก็เป็นอุบาสิกา ส่วนภิกษุก็มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดส่วนสามเณรก็ศีลสิบส่วนโยมจะศรัทธามากกว่าถือศีลอุโบสถหรือถือศีลแปดก็สุดแต่ จิตใจจะปรารถนา เมื่อโยมปรารถนาใดๆโยมสมาทานใดก็ให้ปฏิบัติตรงนั้นให้ตรงต่อพระธรรมให้ตรงต่อศีลตรงต่อธรรม ชีวิตของคนเราก็จะเดินก้าวไปสู่ความสุขและความเจริญ เพราะชีวิตคนเราถ้าไม่รู้จักวาง ถ้าไม่รู้จักปล่อย มันก็จะเกิดทุกข์ ถึงจะมีเงินมีทองมากเท่าไหร่มันก็เป็นทุกข์ถ้าเราไม่รู้จักวาง คนมีเงินมีทองมาก คนมีทรัพย์มีสินมาก คนมียศมีตำแหน่งมากถ้าไม่รู้จักปล่อยวางมันก็เป็นทุกข์ ไม่มีทุกข์ เพราะว่าใจจดจ้องเพียงแต่จะเจริญในด้านวัตถุ ไม่ได้เจริญในด้านจิตใจพัฒนาจิตใจ คนเรามันต้องพัฒนาในด้านจิตใจ ยกจิตใจให้สะอาดให้ผ่องแผ้วทำใจให้บริสุทธิ์ แล้วมันก็จึงจะทำให้คนนั้นมีระดับ ระดับอะไรระดับที่ดีคือคนดีคนดีต้องมีศีลและมีธรรม ฉะนั้น คนดีต้องมีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต เมื่อทั้งสามองค์กรนี้สุจริตแล้วก็จะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข เป็นบ่อเกิดแห่งความ ก้าวไปสู่มรรคผลและนิพพานได้ด้วยศีล สมาธิปัญญาดังบรรยายมา ในวันนี้ก็ขอญาติโยมจงนำไปประพฤตินำไปปฏิบัติ ตามสมควรที่อัตภาพที่ศรัทธา เจริญพร